เมื่อวานนี้ผมรายงานไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างพนังกั้นน้ำตลอดทางของลำน้ำสายวันนี้มีความคืบหน้ามาเพราะว่ามีการประชุมครม.คุณอนุทินก็สั่งกรมโยธาศึกษาผลกระทบแล้วนะฮะเป็นผลกระทบเกี่ยวกับการเวนคืนที่ดินริมน้ำสายจังหวัดเชียงรายงบประมาณที่จะลงไปตรงนั้น 3,000 ล้านเอาไปสร้างพนังกั้นน้ำเนี่ยแหละ แล้วก็เยียวยาด้วย
เดี๋ยวปีหน้า
หรือว่าเยียวยาอย่างเดียวก็ไม่ทราบนะเนี่ยยังไม่สร้างพนังก็ 3,000 ล้านแล้วเดี๋ยวตามต่อหน่อยคุณอนุทินนั้นบอกความชัดเจนวันนี้มีกระแสข่าวว่ารัฐบาลนั้นจะมีการเวนคืนพื้นที่ดิน 40 เมตรจากบริเวณริมน้ำสายจากริมน้ำสายก็ไป 40 เมตรแล้วจะเวนคืน เพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากตอนนี้สั่งการให้กรมโยธาธิการและผังเมืองซึ่งสังกัดมหาดไทยเนี่ยนะฮะกำลังวางแผนแนวทางการเวนคืนพื้นที่อยู่แล้วก็จะมีการวางแผนสร้างเขื่อนกั้นน้ำท่วมคือถ้าใช้คำว่าเขื่อนอาจจะแรงเกินไปนะเดี๋ยวคนอาจจะนึกว่าโอ้โหเป็นเขื่อนแบบเขื่อนกักเก็บน้ำน่าจะเป็นพนังกั้นน้ำมากกว่าคาดว่าจะใช้งบประมาณ 3,000 ล้านคุณอนุทินก็บอกว่าเป็นการใช้งบที่คุ้มค่านะฮะหากปล่อยไว้แบบนี้รัฐบาลจะเสียเงินมากกว่า 3,000 ล้านในการเยียวยาทุกปีทุกปีทุกปี แล้วถามว่าการรุกล้ำลำน้ำล่ะแล้วใครที่เวนคืน คือคนที่ไปรุกล้ำแล้วเราไปเวนคืนเนี่ยเราต้องจ่ายค่าเยียวยาหรือไม่ วันนี้ชัดเจนฮะ ท่านรัฐมนตรีบอกแล้วว่าไม่จ่าย โอ้โหคราวนี้ต้องไปดูแล้วล่ะว่าใครที่อยู่ริมน้ำและถ้าอยู่ริมน้ำแบบถูกกฎหมายเนี่ยโอเค เวนคืนเดี๋ยวได้เงินแต่ถ้าใครไปอยู่ริมน้ำแล้วผิดกฎหมาย
ค่านะ เสีย3,000 กว่าล้านแล้วมันแก้ปัญหาได้
ยึดคืนเลยฮะ ไม่มีการให้เงินใดๆทั้งนั้น
ทุกวันนี้ที่
ลองฟังรัฐมนตรีดูครับ
แบบนี้มันก็ถ้าศึกษาดีๆมันก็คุ้มค่านะเพราะมันเสีย3,000 กว่าล้านแล้วมันแก้ปัญหาได้ทีเดียว ทุกวันนี้ที่ถ้าปล่อยไปแบบนี้มันก็เสียเกิน3,000 กว่าล้านอีกแล้วก็ได้แต่เยียวยาเดี๋ยวปีหน้าก็ต้องเสียอีกต้องไปสำรวจอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน คนลุกล้ำจะไปเยียวยาได้ยังไงจะมาอย่างมากเราก็ต้องหาที่ที่ให้แนะนำให้เขาไปหาที่อยู่ใหม่ แต่เรื่องเวนคืนก็ต้องดูว่าการเวนคืนเนี่ย ถ้ามันแก้ไขปัญหา ในระยะยาวได้ทุกเราก็ต้องมีความจำเป็น
อันนี้คือที่ลำน้ำสายนะฮะผมพาลงมาใกล้กรุงเทพหน่อยที่พระนครศรีอยุธยาน้ำท่วมเป็นรอบที่3แล้วชาวบ้านก็ต้องอพยพกันไปนอนริมถนนที่ยกสูงขึ้นเนี่ยนะฮะเพื่อไม่ให้น้ำมันขึ้นสูงถึงบ้านแล้วก็เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำตอนนี้เนี่ย เพิ่งจะ 1,699 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเอง จริงๆยังระบายได้อีกเยอะแต่ว่าก็สงสารคนอยุธยาก็อย่าเพิ่งก็ได้นะฮะเอาแค่ 1,700 ตรงนี้แหละนะเพราะว่า 1,700 ตรงนี้ก็อยุธยาก็หนักแล้วนะฮะตำบลวัดตะกูตำบลบางบานชาวบ้านบอกว่าเริ่มเบื่อกับการย้ายเข้าย้ายออกแล้วนะนี่มัน3ครั้งแล้วอะแล้วนายกก็บอกว่าคนอยุธยา3ตำบลยังไม่ได้รับเงินเยียวยาก็ฝากด้วย ว่าให้ไปเยียวยากันแต่คนอยุธยาถามนะฮะถามกลับท่านนายกว่านี่จะต้องให้อยู่ริมถนนกันข้ามปีหรือเปล่าคือจะต้องเค้าดาวกันที่นี่หรือเปล่าสำหรับอยุธยาอ่ะลองปรับการระบายน้ำหน่อยนะฮะจากเขื่อนเจ้าพระยายังมีอีกหลายทางที่จะทำให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นน้ำลดลงได้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ